ลุ้นชมพู่ครับจังหวะนี้น้าแมวบอกเลยลุ้นชมพู่ชมพู่แพงมาก ยังไม่มาเลย ชมพู่มาจนได้ครับสวยๆ 14,000 ครับ สะดุ้งหยงแล้วดูคอมโบไปอีก 2,400 แล้วยังไม่จบวายยังไหลอยู่ โอ้โหสวยงามครับดอกนี้
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้นะวันนี้อยู่กับน้าแมวปั่นแตกอีกแล้วนะครับเช่นเคยเลยนะกับสล็อตของค่าย PG นะครับโอ้โหมากันในเกมตลาดน้ำของเรานั่นเองครับเกมเก่ามากๆแล้วของค่าย PG ครับรุ่นบุกเบิกเลยนะใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะแบบ เป็นสายบุกเบิก PG ต้องบอกแบบนี้เลยดีกว่าตัวตึงอ่ะตัวตึงอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ <laughs> จัดไปเลยครับวันนี้มา 1,000 ครับเปิดไปไม้ละ30นะเล่นเอาแค่แบบว่าเรามีกำลังก็พอนะเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าเวอร์อะไรมากมายนะได้แล้วก็ถอนนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนจากน้าแมวนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงก็พอไปลุยกันเลย แล้วชมพู่มาจังหวะนี้ สวยๆไปเลยเจโอ้โห เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมให้หน่อยเพิ่มเสียงเกมให้หน่อยเดี๋ยวไม่สะใจนะแหม ไป เอาค้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ค้างนะ ยังไหลอยู่นะครับแล้วเกมนี้ไม่มีคูณนะครับต้องบอกก่อนนะแต่ว่าตัวมันจะค่อนข้างเยอะแตกง่ายอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้ มา เราเฮ้ย 6,000 โอ้โหน้าแมวไม่ได้ดูนะเอาบอกเมื่อกี้เลยไม่ได้ดูเลยนะครับ โอ้โหฟินๆไปเลยนะ คือแบบมองเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดไปเพลินๆนะ คุยกับท่านผู้ชมเนี่ย แจ่มอยู่นะ ไม่ได้เจอกันนานครับช่วงนี้มาถึงก็แบบ ต้องพกทุนมาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ <laughs> เข้าตลาดสมัยนี้ก็ต้องพกทุนมาเยอะๆหน่อยนะ50 บาท60 บาทไม่ไหวแล้วสมัยนี้ต้องจัดหนักๆครับ ไป แต่ถามว่าทุนน้อยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเกมนี้บอกเลยว่าเล่นได้ 100% ครับน้าแมวผ่านมาหมดแล้วทุนน้อยทุนหนักนะ วายมาจังหวะนี้ปลาหมึกแพงมากครับโอ้โหสวยๆ แล้วของจริงก็แพงด้วยครับประเด็น <laughs> โอ้โหลุยไปเลยครับ แหมอันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรดอกกล้วยไม้ สวยงามมากนะ 2,500 นะไม่แย่นะแม่ว่ากำลังสวยเลย โอ้โหแจ่มๆ 2,500 ไปเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไม้กันดีกว่าป่ะ ไม้ละ100ไปเลยป่ะตลาดน้ำ ทุนน้าแมว 1,000 นะไม่รู้น้าแมวพูดไปยังวะน้าแมวอาจจะลืมก็ได้นะ แล้วพูดอะไรไม่รู้เพลินๆนะ โอ้กดผิดครับ sorry ครับ จัดไป บื้อแทบไม่ได้อะไรเลยนะ ผักมากวางตุ้งปะ น่าจะใช่นะสวยๆไป ไหลหน่อยมะม่วงก็ได้มา ขอไหลหน่อย ขอไหลเพลินๆหน่อยฟินๆมาหน่อยได้ไหม ฟินๆให้หน่อยครับจังหวะนี้ไม่มาแล้ววายมาจังหวะนี้สวยงามมากวายมาอีกไหม เฮ้ยมาละร้อยไม่มาเลยนะ ไม่มาเลยนะเกินไปหรือเปล่าครับ โหดไปหรือเปล่าแกล้งน้าแมวปะเนี่ย งั้นเดี๋ยวขึ้นเลยมาละร้อยไม่มาขึ้นให้เลยครับ200ไปเลย โหดโหด กล้วยไม้มาสวยๆดอกนี้ชมพู่ ลุ้นชมพู่ครับจังหวะนี้น้าแมวบอกเลยลุ้นชมพู่ชมพู่แพงมาก ยังไม่มาเลย ชมพู่มาจนได้ครับสวยๆ 14,000 ครับ สะดุ้งหยงแล้วดูคอมโบไปอีก 2,400 แล้วยังไม่จบวายยังไหลอยู่ โอ้โหสวยงามครับดอกนี้ แม่ฟินๆไปเลยครับ 18,000 ครับโอ้โห หวานเจี๊ยบนะ โอเคมะนาว แล้ว 30,000 ไป 30,000 ไปหน้าสวยๆครับขอบคุณครับ thank you โอ้โห แม่แบบนี้ก็ชอบจริงๆครับ โอ้โหน้าแมวพร้อมถอนเลยนะได้แบบนี้ ได้แล้วต้องรู้จักถอนครับเอาตังค์ไปใช้กันดีกว่านะทุกคนโอ้โห 4,700 ครับ ฟินฟินไปเลย 33,000 นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับให้น้าแมวด้วยนะวันนี้น้าแมวไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ